สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเด็กๆทำเค้กกันค่ะ ไปในถ้วย โอเค เก่งมาก เอาเทลงไปลูก <laughs> เทลงไปช่วยกันเทลง เออ <laughs> อ่าฮะ ครับ เก่งมาก อ่ะปล่อยเลยลูก ปล่อยเลยโอเค อย่าเพิ่งนะโอแลนอย่าเพิ่งกินนะ ยังกินไม่ได้ลูกมันยังไม่สุก ยังไม่สุกเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เสร็จแล้ว เดี๋ยว ดันตรงนี้ขึ้นพี่อเล็กซ์ ฮะ ค่อยๆคนไปลูก <laughs> เป็นไง โอเคลงไปเลย ฮะ โอเค ค่อยๆไงลูก คนไปทางเดียวกัน
Wow. I saw chocolate cake.
ถูก
Oh, it's chocolate cake.
<laughs> โอแลนเป็นไงลูก ชอบไหม ชอบ โอแลนชอบทำเค้กนะ โอเคไหม
Mommy.
ใช่ เป็นไงลูก
Cake.
อือหือ
Nothing slimy.
<laughs>
Hey, come on. No.
โอ้ <laughs>
Wow.
โอ้เค้ก โอ้เค้ก <laughs> กล่องไปทิ้ง รีไซเคิลบินนะลูกนะ ให้ทิ้งลูก ทิ้งถังขยะนะ โอ้โอ้โอ้พี่อเล็กขอโทษครับ เอาไปทิ้งถังขยะ ทิ้งบินนะ ฟูดบินเก่งมากครับลูก ปิดประตูให้หม่ามีด้วย ปิดประตูด้วยโอแลน โอแลนครับ กลับมาปิดประตูด้วยครับ ดึงได้ไหม ใกล้ได้แล้วระวังเท้า เก่งมาก ดูซิเค้กอยู่ในตู้อบแล้ว ค่ะ
They're like me. They're not in any rush.
แห้ง โอเคเลย Maybe. We let it cool down. Ooh, spongy.
Cakey.
Ooh. Olan can't wait.
No.
Can use his finger to put it down. <laughs> We don't have any fresh cream, huh?
We don't have even non-fresh cream. We don't have it. The spray can.
Ta-da! That's it.
<laughs> Okay.
Alex!
ที่นี่จบแล้ว
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
Subscribe
และกด subscribe สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้เด็กๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย